ลับมีดกรีดยางง่ายนิดเดียวกรีดเสร็จแล้วก็ลับใหม่แล้วก็เอาไปกรีดในวันถัดไปเพียงใช้หินละเอียด ก้อนเดียวอันเดียวเราก็ตรวจดูถ้าไม่มีอะไรสึกหรอเราก็ทำความสะอาดมีด จะแช่น้ำก่อนหรือว่าถ้าว่าสกปรกไม่เยอะ นี่ถ้าสกปรกไม่เยอะเราก็เช็ดด้วยผ้าแห้งเลยครับผมขี้ยางที่ติดอยู่ก็เช็ดออกให้หมดมาเริ่มจากด้านใน ลับแบบแนบ ด้านพุงก่อนครับผม แนบด้านพุงเพื่อทำความสะอาดนั่นเองครับผมก็แนบด้านหู เท่านี้เอง แนบด้านร่อง วิธีนี้คือวิธีการทำความสะอาด โอเคถึงทีนี้เริ่มจากลับคม ลับคมก็เอาด้าน พุงก่อนครับผมผะเยอหินขึ้นมา ตามองศาตั้งคมมีดไว้สักเท่าไหร่เราก็ผะเยอขึ้นมาเท่านั้นครับผม แบบนี้เลย รุนไปและก็ดึงกลับ และค่อยๆผะเยอมีด ค่อยๆผะเยอมีดมันขึ้นมา เพื่อให้มันถึงคม เราจะเอาด้านเหลี่ยมนี้ ถูกกับบริเวณคมของพุงมีด หรือใครจะใช้วิธีนี้ก็ได้ครับผมเขาเรียกว่าวนหิน วิธีนี้ใช้มาตั้งแต่โบราณครับผมวิธีนี้ดีเมื่อที่เราวนไปบริเวณข้างเดือยมีดเนี่ย มันจะ ถึงคมได้ดี โอเคเห็นไหม ถึงคมหมดแล้วครับผมทีนี้เราจะมาลับด้าน หูมีด สำหรับมือใหม่ใช้วิธีการ รุนไปข้างหน้าแบบนี้เลยครับผม แล้วก็กวาดออก แล้วก็ค่อยๆไปเหยอมีดขึ้นมา หรือจะลักอีกลักษณะหนึ่งก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ ไปกลับเหมือนกัน แล้วก็ค่อยๆผายเยอมีดขึ้นมา รายละเอียดก็ใช้ขอบหินเหมือนเดิม ในการกวาดออกลักษณะนี้เลยครับผมนี้ เราจะเอาข้างเดือยทั้งสองข้างโดยการ กวาดลักษณะนี้ลงไปครับผม ด้าน หูมีดที่ว่า ลับไม้ตรงเดือยก็ใช้ลักษณะเดียวกัน ลูบมาจาก หูมีด แล้วก็เข้ามาหาเดือยโดยการหมุนหินนิดหน่อยตามลักษณะนี้เลย มันจะไปกวาดบริเวณปลายเดือยพอดีเลย รับรีไว้ดูทีนี้เราก็ดูไม่ทันครับผม ที่หนุ่มทองแดงพยายามทำรายละเอียดแบบช้าๆให้พี่น้องดู เห็นไหม เพราะว่าเราไปนั่งดูใครถึงก็รับแบบนี้เลย ถึงทีนี้เรา ที่เป็นมือใหม่ก็ไม่เข้าใจ ว่าเขา รับกันอย่างไร ประมาณนี้เอง ทีนี้ เก็บเรียบด้านนอก ใช้วิธีการหมุนมีดเหมือนเดิม เห็นไหมหินเราก็ แนบอยู่ตลอด ทีนี้หลังจากที่ว่าเราเก็บด้านนอกเสร็จ เราก็เพียงแค่ มากวาดข้างใน กวาดข้างในเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบ เห็นไหมกวาดในลักษณะนี้ กวาดเพื่อเก็บรายละเอียดแล้วทีนี้ กวาดมันขึ้นไป กวาดมันลงมา โอเคเท่านี้เองครับผมจากเราลับเสร็จแล้วเรื่องง่ายๆใครก็ทำได้ลับเพียงแค่ไม่ถึง5นาที 5 นาทีก็คมกริบ สะบัดผ้าเราก็สามารถที่ว่าไปกรีดต่อ ได้อีก5ไร่10ไร่ โอเคเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้ไปใช้ครับผม